สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบ กับน้ำว้าและน้ำว่านกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำว้าและน้ำว่านพาเพื่อนๆไปกินบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นกันค่ะ มีเมนูหลายอย่างที่น่าทานมากๆเลยนะคะ ไปดูกันค่ะว่าเพื่อนๆจะทานได้เหมือนน้ำว้าและน้ำว่านไหม เพื่อนๆกินได้เท่าน้ำว้าและน้ำว่านไหมคะ ถ้าเพื่อนๆกินได้เท่าน้ำว้าและน้ำว่านอย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างใต้คลิปนะคะ และก็อย่าลืมกดติดตามช่องwavan channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ